สวัสดีครับผมก็สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย บ้านบ่าวกึ่มนะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาย้ายเบบี ต้นบอนสีเพชรเจ็ดสีนะครับผมลงกระถางนะครับผมเนื่องจากว่าน้องเขาเริ่มจะโตแล้วนะครับ นี่เนาะ ครับผม นี่ก็จะเป็น ต้นบอนสีที่ผมผ่าหัวไว้นะครับผมเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาน้องเบบีนะครับผมลงกระถางนะครับ นี่นะครับเนื่องจากว่า เขาก็จะเริ่มโตแล้วนะครับผมรากเขาก็เริ่มยาวแล้วผมก็เลยต้องนำลงกระถาง เพาะชำกระถางใหม่นะครับผมนี่นะครับ ในกระถางนี้ก็จะมีส่วนผสมของใบก้ามปูนะครับผมแล้วก็ ดินหมักนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับผม เรามาดึงน้องด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่เนาะ น้องเขาที่ใบด่างๆนะครับ ผ่ามาจากแม่ที่ไม่ด่างนะครับผม ก็จะค่อยๆจิ้มรากออกนะครับผม มาดูซิว่ารากของเขายาวหรือยังนะครับผมโอ้โหนี่นะครับผม รากของเขาก็ยังไม่ยาวมากเนาะ นี่นะครับ เราก็จะเอาลงทั้งขุยมะพร้าวเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ต้นเขาเบบีมากๆเลยนะครับผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม นี่นะครับผม ต้นนี้เขาก็ติดด่างมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ โอเคนี่นะครับผมไม่ต้องกดนะครับเพื่อนๆครับ แค่นี้นะครับผมวิธีย้ายต้นเบบีบอนสีลงกระถางนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเทพอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมของเพชรเกตสีนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมด่างสวยๆเลยครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ผมก็จะอนุบาลต่อไปในตู้อบบอนสีนะครับผมนี่ก็จะเป็นตู้อบบอนสีของเรานะครับ นี่ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับผม นะครับ มาดูเมืองเกาะเกร็ดของผมก็กำลังแตกยอดออกมาใหม่นะครับผมกำลังแตกหน่อออกมานะครับเพื่อนๆครับสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผมเรามาดูกันว่าเศรษฐีพันล้านวันนั้นน่ะที่ผมพาไปลุ้นยอดนะครับผมว่ามันแตกใบใหม่เนาะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าใบใหม่ของเขาสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมใบใหม่ของเขานะครับผม ยังไม่ด่างมากนะครับผมน้องเขาก็เพิ่งจะโตเนาะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับผมรอใบถัดไปนะครับผมว่า น้องเขาจะด่างฮับฮับให้เราดูสวยงามหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมเราก็จะเก็บไว้ข้างในนะครับ ตู้รู้สึกว่าตู้จะรั่วนะ เดี๋ยวนะครับ เก็บบอนสีไว้ด้านในก่อนนะครับผมลมแรงมากครับผมวันนี้ รู้สึกว่าลมจะแรงๆนะครับ ถ้าลมแรงแล้วบอนสีจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะเพราะว่าจะทำให้กิ่งเขาหักนะครับ เราก็จะ พันด้วยเทปใสเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมบอนสีของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะรดน้ำนะครับผม นี่นะครับจากนั้นเราก็รดน้ำพอให้ชุ่มนะครับผม เบบีเพชรเจ็ดสีต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมที่ผมประสบความสำเร็จในการหาหัวออกมาได้ด่างนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ในระดับของชาวบ้านนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ในระดับจังหวัดนะครับในระดับของหมู่บ้าน หรือว่าระดับของชาวบ้านเล็กๆนะครับ <laughs> ของระดับสวนเล็กๆของผมเนาะ โอเค นี่นะครับผม จากนั้นเราก็จะเก็บไว้ในตู้นะครับผม เดี๋ยวถ้าไงเราเอาศิลาหุ้มทองหน้าเทพเราเข้าไปก่อนนะครับ ทำไมไม่มีตู้อบบอลเออ ต้นอะไรนี่มาขึ้นอยู่กับพริกกับเกลือ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่มันคือ ต้นอะไร โอ้ ต้นนี้ นี่ต้นนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย อ๋อ ต้นอะไรนะอยู่ข้างล่างอ่ะต้น อ่า ต้นอะไรนะ นี่เนาะ มาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมากับเอ่อกระถางบอนสีผมนะครับผมสงสัยหัวเขาจะ มาติดด้วยเนาะ นี่นะผมก็จะเอาต้นนี้ลงไปแทนนะครับ โอเคครับผม ด่างเทพๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะติดไว้นะครับ โอเคครับผมเป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการนำเบบีลงกระถางนะครับผมต้นเล็กๆเนาะ นี่ก็จะเป็นชายชนนะครับผม ชายชนสวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งผมใส่กระถางไซส์ประมาณ สิบนิ้วนะครับ นี่นะครับผมนำมาใส่กระถางสิบนิ้วนะครับผมซึ่ง เขาเอาไว้ในตู้อบไม่ได้ต้องเอาไว้ข้างนอกนะครับเพื่อนๆครับผมสวยงามมากๆเลยเนาะ ด่างใบฮับๆเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่เนาะ ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมชายชนที่สวนของผมนะครับ คือสวยงามมากนะครับผมแดงทุกใบ นะครับไม่มี เขียวนี่เป็นส่วนน้อยนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็มีความสุขมากๆในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ